สวัสดีครับอยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ตามกันต่อครับ ลุยโคลนโหดๆกับป๋าเจ๊าะฟ้าบันดาล วางท่อนไม้ครับ เพื่อที่ขยับมา ปาดดินนี่แหละครับที่เป็นโนนครับ ให้ระดับได้ ปาดเข้าหาจุดลึกแล้วครับ เกาะตัวเดินเข้ามาครับ มิดปุงกีนะครับจุดนี้ ต้องใช้ไม้แล้วครับ สาดโคลนออกไป เกาะครับ โอ้จิ้มดู จิ้มดูมิดปุงกีครับป๋าเจ๊าะ จิ้มดูครับ จิ้มดู สาดโคลนออกก่อน จะเข้ามาถึงไหมครับป๋าเจ๊าะ รอยลุ้นครับ ส่งกำลังใจให้หน่อย เปิดเลนออกก่อนครับ ขยับเข้ามา ดันขึ้นมาแล้วครับ จุดนี้เป็น ดินด้านบนครับสไลด์ลงมาครับ อ่าจิ้มดูแข็งครับ น่าจะเข้ามาถึงครับจุดนี้ ที่เป็นเลนนี่ปัดลงล่างครับ ส่วนดินที่สไลด์ลงมานี่ ตักขึ้นคืนครับ มิดเอวแล้วครับช่วงนี้ เดินมุดเข้ามาครับป๋าเจ๊าะ โคนนี่ท่วมเอวแล้วครับ โหดโหดเลยช่วงนี้ ดันดินขึ้นมาคืนครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของสายโหดครับ ทีมงานนี่จอดหมดเลย ป๋าเจ๊าะลุยคนเดียวครับ เป็นงานที่ ต้องอาศัยประสบการณ์ครับ ถ้าประสบการณ์ไม่ถึงอาจ พลาดได้ครับ เนื่องจากชั้นล่างนี่ มีหลุมครับ หลุมเต็มไปหมดเลยครับ เป็นหลุมพราง เดินมั่วๆนี่ มีสิทธิ์ร่วงได้ครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับ ดันขึ้นมาครับ มิดเอวแล้วครับตอนนี้ป๋าเจ๊าะ ดันส่งขึ้นมาคืนครับ จิ้มดูมิดปุ้งกีครับเกาะตัวเดินเข้ามาครับ ไม่สนใจแล้วครับ ดันขึ้นมา เมื่อคืนฝนตกครับ หน้างานก็ลำบากแล้วครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยนะให้เป็นหน้าที่ของสายโหดครับ ล้วงโยนขึ้นมาครับ บริเวณ จุดที่ดินสไลด์ครับ เนื่องจากฝนตกครับ คันเรานี่สไลด์ลงมาครับ ต้องโยนดินขึ้นมาคืนครับ จิ้มดูครับ ไอ้ที่เป็นเลนก็ปัดลงข้างล่างครับเนื่องจากความลึกเกินแล้วครับ ปัดออกไปป๋าเจ๊าะ ตรงไหนเป็นดินแห้งหน่อยก็ส่งขึ้นด้านบนคืนครับ เกาะดึงตัวครับ เดินไป เคาะตัวครับมาจิ้มดูก่อน โยนขึ้นบนครับ เกาะเดินเข้าไปครับ เพื่อจะไปพิชิต กองนี้แหละครับ คันดินที่สไลด์ลงมาเนี่ยแหละ โอ้โห มันจริงๆครับ ป๋าเจ๊าะ นานๆทีจะลุยครับ ถ้าลุยนี่ได้เสียวเลยครับ ก็เดินเข้าไปครับ โอ้โห เดือดจริงๆครับ ยกขึ้นไว้ครับ ชิมดู มิดปุงกีครับ เลนพอสมควรครับ จุดที่ป๋าเจ๊าะมุดเข้ามานี่ เป็นหน้างานช่วงเริ่มต้นแล้วครับ เก็บความเรียบร้อยครับ เก็บความเรียบร้อยคันดินครับ ดินสไลด์ครับ ป๋าเจ๊าะตัดผ่านด้านล่างเลย ตรงไหนเกินปัดออกครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ